เอานะครับ ตามกันต่อนะครับจะเอาขึ้นยังไง ก็ตอนนี้รถแมคโครก็จะทำการยกนะครับ ยกเอาท้ายมันลงไปก่อน ก็นี่นะครับโคตรน้อยซอยจริงๆมาได้จังหวะเลยทีเดียว ใช้ซะเลย บอใส่แขวมันบอ ใส่แขวมันแม่
เป็นยังบ่วะ
หางานให้เฮ็ดบ่มี แนวเฮ็ด
โอ้มันโทรไม่เนี่ย
อืม
เปลี่ยนโทรศัพท์ว่า
กบ ไอ้ก้ม เก็บโทรศัพท์ไปซั่นวะ
เอาใจใหญ่ถามก่อนเป็นจังไหนมาจังไหน
ผมเอาโทรศัพท์
ขอขับรถมาดีๆ
เออที่มาทางห้อย
โทรศัพท์ว่า
มาหลายว่ามาจากของบ่เคยลูกแท้
เอาเฝ้าเกาะ เฝ้าเกาะ
ผมเก็บโทรศัพท์จังหวะผม
เกาะแขวมันเลยบ่ได้ติ
บ่ออก
ผมถึงว่าลืมโทรศัพท์หรือเปล่า ก็เลย พอเงยหน้าขึ้นมารถลงถนนแล้ว
เกิดปัญหาเราไม่เข้า
เหตุการณ์นี้ก็
ขวดเนี่ย เราไม่ขวดดิ อ๋อไม่งั้นเปิดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็จะเวียงเอาท้ายลงไปก่อนนะครับ นี่ถ้าลงไปลึกกว่านี้ จมไปมากกว่านี้นี่ มีโอกาสพลิกแน่นอนนะครับ อืมอืม หาแต่งานให้ทำเนาะ เสี่ยใหญ่ไฟไฟกระพริบของเรา <laughs>
ดีแล้วบ่ปิด แยก น้อยเดียวนะ
รอลอย
แข่งเนี่ยเป็นไข่ใหม่กัน
บอกเข้าไหมเฟืองเออเฟืองตัวนี้ซื้อมาใหม่เฟืองเฟืองเก่ามันเป็นเฟืองเจ็ด จะถอดตัวนี้ออกถอดเฟืองเจ็ดออกใส่เฟืองแปด
ปิดไฟเด้ ยกมันขึ้นมาแล้ว
สลิงก็ไม่เข้าให้นะครับตอนนี้
แล้วระบบปิด
เอา มา
เอาเอาตีตีเข้ามา
โอ้ นี่วะ
บ่บ่มีขอน